เห็นเมื่อวานนี้ไปโชว์ให้ครม.เขาดูอาจารย์
ครับ
มีตัวอะไรนะอบฆ่าเชื้อนาโนอ่า
อ๋อมีเยอะแยะมี ตัว การฆ่าเชื้อโรคเนี่ยนะครับบางคนก็ เป็นห่วงกระเป๋าเพราะว่าเดินผ่านที่ไหนไหนไม่รู้ก็เชื้อมันติดกระเป๋าหรือเปล่า
มาถึงก็ฉีดฉีดก่อนเลย
ใช่
แม้กระทั่งรับแบงค์มาก็ฉีดนะอาจารย์เดี๋ยวนี้นะ
บางคน นะแบงก์ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา
ครับ
นะฟังฟังชัดๆนะสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาซึ่งสอนตั้งแต่ชั้นปวชปวสจนถึงปริญญาตรี
ครับ
เขาผลิตตู้อบเชื้อที่อบที่ฆ่าเชื้อด้วยอินฟราเรด
ครับ
นะครับด้วย ยู วี ด้วยยูวี
ครับ
โทษทีด้วย ยู วี นะแต่ฆ่าเชื้อด้วยฮีเตอร์ แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย อะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะโอโซน
ครับ
สามอย่างเนี่ยเขาฆ่าเชื้อได้หมดแล้วก็ของแต่ละชนิดเนี่ยมันเหมาะที่จะถูกฆ่าเชื้อด้วยเทคนิคที่แตกต่างกัน ก็ราคาก็เป็นหมื่นเท่านั้นนะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการทำก็ถูกแล้วก็ไปดูอีกที่หนึ่ง ของคณะวิทยาศาสตร์จุฬาก็เป็น พ่นนาโน
ครับ
นาโนโอโซน นะ ไม่ใช่นาโนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หมายความว่าเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่เมื่อก่อนเราใช้ทาแผล
ครับ
ตอนนี้เขาทำให้มันเป็นละอองแก๊ส นะครับที่ที่มันน้อยมากไอ้ไอ้โมเลกุลมันน้อยมากนะครับ
ฆ่าเชื้อได้
มันฆ่าเชื้อแบคทีเรียทุกชนิดไวรัสทุกชนิดได้หมด
อืม
ในราคาที่เท่าไหร่หมื่นกว่าบาทมั้ง
นี่ที่เราคิดได้คนของเราทำได้